ยินดีต้อนรับกลับสู่ ik AutoReviews แหล่งรวมรีวิวรถยนต์เชิงลึกข้อมูลสเปคและฟีเจอร์ใหม่ๆของยานยนต์ที่เปิดตัวในตลาดอินเดีย ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบรถยนต์ส่วนบุคคล รถเชิงพาณิชย์หรือรถที่คุ้มค่ากับงบประมาณคุณมาถูกที่แล้ว และวันนี้เราจะมาพูดถึงยานยนต์ที่ได้รับความนิยมในกลุ่มขนส่งระยะสั้นทั่วอินเดียอย่าง Tata Magic รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ขึ้นชื่อเรื่องประสิทธิภาพความประหยัดและความทนทาน และปีนี้ก็มีการอัปเกรดใหม่ที่น่าสนใจมากมาย เริ่มจากภายนอก Tata Magic สองพันยี่สิบห้า มีการปรับโฉมด้านหน้าเล็กน้อยกระจังหน้าใหม่ดูทันสมัยขึ้นพร้อมไฟหน้าที่ออกแบบให้ดูเฉียบคมขึ้น มันอาจจะไม่หวือหวาแต่ให้ความรู้สึกเรียบหรู ตัวรถยังคงมีขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ถนนแคบ หรือแม้แต่พื้นที่ชนบทที่มีเส้นทางคับแคบ ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานจริงของผู้ประกอบการในประเทศ เครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการอัปเกรดให้ผ่านมาตรฐาน บี เอส หก เฟส สอง ซึ่งช่วยลดมลพิษและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานมากขึ้น เครื่องยนต์ดีเซลดีกอขนาด เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ให้กำลังประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า แรงม้า ซึ่งเพียงพอสำหรับรองรับน้ำหนักบรรทุกและผู้โดยสารตามลักษณะการใช้งานที่ตั้งใจไว้ การส่งแรงบิดในรอบต่ำก็ยังคงดีเยี่ยม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับถนนที่มีการจราจรหนาแน่น หรือพื้นที่ลาดชันที่ต้องการพลังในการออกตัวที่ดี ในเรื่องของช่วงล่าง Tata Magic ยังคงใช้ระบบแหนบหน้าหลังแบบกึ่งวงรี ซึ่งให้ความสมดุลระหว่างความทนทานและความนุ่มนวล สามารถรองรับถนนขรุขระหรือสภาพถนนที่ไม่ได้มาตรฐานได้อย่างมั่นคง พร้อมความสูงใต้ท้องรถที่เพียงพอในการข้ามทางขรุขระ ลูกระนาดหรือหลุมบ่อโดยไม่สร้างความเสียหาย ภายในห้องโดยสารของ Magic สองพันยี่สิบห้า มีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้น แผงหน้าปัดได้รับการออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย แม้จะยังเรียบง่าย เครื่องวัดต่างๆแสดงผลได้ชัดเจนพร้อมมีสัญญาณเตือนพื้นฐานเช่น น้ำมันใกล้หมดอุณหภูมิสูงหรือปัญหาเครื่องยนต์เบาะนั่งมีให้เลือกตามรุ่นตั้งแต่ หกถึงสิบ ที่นั่ง โดยเน้นความกว้างและนั่งสบายเบาะมีความนุ่มขึ้นเล็กน้อย และพื้นที่ในห้องโดยสารยังคงกว้างขวางด้วยหลังคาสูง ทำให้ไม่อึดอัดเวลาเดินทางนานๆ อีกหนึ่งจุดเด่นในรุ่นนี้คือการลดเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์และการสั่นสะเทือนทาทาได้เพิ่มฉนวนกันเสียงรอบห้องเครื่องและจุดเชื่อมต่อของตัวรถ ทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบและสบายมากยิ่งขึ้น ลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่และผู้โดยสารโดยเฉพาะเวลาต้องใช้งานทั้งวัน ในด้านความปลอดภัย Tata Magic สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมฟีเจอร์พื้นฐานที่จำเป็น เช่นถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับคอพวงมาลัยยุบตัวได้ และระบบเบรกที่ดีขึ้นมีการเพิ่มดิสเบรกหน้าในบางรุ่น ระบบเบรกยังคงเป็นแบบธรรมดาแต่ได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองเร็วและมีระยะเบรกสั้นขึ้น โครงสร้างของรถก็แข็งแรงขึ้นเพื่อให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นหากเกิดอุบัติเหตุ ในแง่การใช้งาน Tata Magic ยังคงโดดเด่นทั้งในบทบาทของรถรับส่งนักเรียน รถโดยสารในพื้นที่ห่างไกลหรือแม้แต่การขนส่งสินค้าในเมือง ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายไม่ต้องดูแลบ่อยค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำอะไหล่หาง่าย และมีศูนย์บริการของทาทากระจายทั่วประเทศทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการขนาดเล็ก ทาทายังใส่ใจในเสียงสะท้อนจากผู้ใช้จริง เช่นการออกแบบประตูเลื่อนและพื้นที่ทางขึ้นที่กว้างขึ้น เพื่อให้ง่ายต่อการขึ้นลงโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กเล็ก ระบบระบายอากาศก็ดีขึ้นด้วยหน้าต่างที่ใหญ่ขึ้น และช่องระบายอากาศบนหลังคาทำให้ห้องโดยสารเย็นขึ้นในช่วงฤดูร้อน มีออปชันให้เลือกติดตั้งระบบเสียง ระบบ จี พี เอส และเซ็นเซอร์ถอยหลังตามความต้องการ ในด้านอัตราการประหยัดน้ำมัน Tata Magic ยังคงทำได้ดีให้ตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกและลักษณะการขับขี่ ถือว่าเป็นหนึ่งในยานยนต์เชิงพาณิชย์ที่คุ้มค่ามาก ช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้ดีมาก รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกทั้งแบบจำนวนที่นั่งต่างกันและรุ่นที่เน้นการขนของนอกจากนี้ในบางพื้นที่ยังมีรุ่นที่ใช้เชื้อเพลิง ซี เอ็น จี ซึ่งเหมาะกับเมืองใหญ่ที่มีข้อจำกัดด้านมลพิษ อีกจุดที่น่าสนใจคือรัศมีวงเลี้ยวของ Tata Magic ที่แคบมากทำให้สามารถเลี้ยวกลับในพื้นที่แคบๆได้สะดวกหรือถอยหลังเข้าไปในพื้นที่จำกัดได้ง่าย พวงมาลัยแม้จะเป็นแบบธรรมดาแต่เบาและควบคุมง่าย เหมาะสำหรับการขับในเมืองที่ต้องเปลี่ยนเลนบ่อยหรือเจอกับจราจรติดขัด โดยรวมแล้ว Tata Magic สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นทางเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหายานยนต์เชิงพาณิชย์ที่ทนทาน ราคาคุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน การอัปเดตในปีนี้ทำให้มันน่าสนใจยิ่งขึ้น ทั้งในแง่ของความสบายความประหยัดและความปลอดภัยเหมาะกับผู้ประกอบการรายย่อยธุรกิจขนส่งในชนบท หรือแม้แต่เจ้าของกิจการที่ต้องการรถที่ดูแลง่าย ใช้งานได้หลากหลาย ก่อนจากการหากคุณชอบเนื้อหานี้และได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ หรือคนที่กำลังมองหารถในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ เรามีรีวิวอีกมากมายเกี่ยวกับรถเชิงพาณิชย์ รถประหยัดงบรถ อี วี และอื่นๆ อีกมากมายรอคุณอยู่ที่ช่อง ik AutoReviews อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ